คือลึกที่สุดในใจ น้ำหมากก็มา <laughs> จะไม่ยอมให้ครูกินหมากไม่ยอมให้ครูตำหมากไม่ยอมให้ครูต้องฟันไม่เหลือ เวียนหัวแล้วพี่เพิ่งท้องแล้วเหรอเวียนหัว เพลียเพลงทำไมต้องเพลียเพลงด้วย ไอ้ไอ้ ที่สี่ปาปูลาโบจริงเหรอจริงปะเนี่ย ลุยเฮ้ลุยลุยเฮ้ยเฮ้ย มาเดี๋ยวค่ะ เล่นดนตรีให้ฟัง ชอบพี่มากเลยชอบหนูก็อย่าลืมกดติดตามและเป็นให้กำลังใจหนูด้วยนะคะนะคะนะคะ สวัสดีค่ะพี่เนยสวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะคะ นี่มาหาเนได้ พี่ตีได้รางวัลพี่ตีได้รางวัลอะไรรางวัลขวัญใจพี่พี่อายา อย่างนี้หนูจะตั้งใจเล่นเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ให้น้องนั่งลงแล้วหนูเอามานี่
เราทำกระดาษไปไว้ไหนอะเห็นกระดาษไหม ให้พี่สีแล้ว หน้าค่ะเราไปเล่นสเก็ตบอร์ดกัน
ขาดแล้วอ่ะ
อ่ะหน้านั่ง
ขาดแล้วอ่ะ
โอ้ยจับน้องไม่ทันนะ
ค่ะน้องน้ำน้องน้ำ มายืนเลยค่ะตัดไฟไปกับ
นี่เล่นอะไรเนี่ย
ตัวแรกได้ตัวแล้ว
นั่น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 เอาคุณใส่ถุงเท้าอยู่อ่ะคุณนีน่า
โอ้ยยังไม่ใครแกะกระดาษพี่เนี่ยสวย
ไอดอนโนมันขาดเอง
น้องน้ำถือเฉยได้ปะคะ อ่ะชื่อน้อง ชื่อน้องโอเค อ่ะ นี่ฮาวนี่ฮาวตัวกัวเหลินหวอเจี้ยวเนี่ยนี่หวอเจี้ยวนี่นะ
อย่าเพิ่งมา
นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ชื่อฟ้าลือมาเหลอเลอ
คุณอย่าจับอย่างนี้นี่นะ
คุณอุ้มน้องดิ
ก็ดูคุณสิ คุณนีน่าฉันจะเจ็บแล้ว
โนโนโน
อย่าอย่า อย่านะทำนี้ปั๊บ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 
จ๋า น้องหน้า
ลุกนีน่าลุกนีน่าต้องลุก
รอ meeting ใช่แล้วถ้าหนูรอรอ meeting เย้
ไปทางนู้นไปทางนู้นแล้ว
เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงให้ฟังนี่น่าทำปากอย่างนั้นน้องหน้าเหมือนกินหมากเลยอะลูกเหมือนปากเป็นอีแบะ <laughs> ต้นน้ำกับน้องดีต้นน้ำ
ก็ดูดิ้นอ่ะ
เอาที่หนึ่งเลยตัดไฟไฟกระพริบ
มานี่แล้วมานี่แล้ว
อันที่หนึ่งรออีกสิบวันเอง ให้หายหนูนั่งบนสเก็ตบอร์ดหนูก็ไหลมา อ้าว
อุ้ยของใครอ่ะ เนี่ย
อ้าวของพี่
เอาไว้ให้น้องจับโอ้ยตีขึ้นเองด้วย
ของพี่
น่ารัก
เขาส่งของขวัญให้ทุกวันเลยน่ารักครับเดี๋ยวหนูจะเล่นเพลงให้ฟังทุกวันเลยดูดิดูดิห้องเป็นกลายเป็นเครื่องดนตรีแล้ว น่ารักไหม ตั้งใจเล่นให้พี่ๆฟังเลยนะเนี่ย ตั้งใจเล่นให้พี่ๆฟังเลยนะ
เบ็ดตกปลา
ไม่ใช่มาเล่นของพี่นะอันนี้มันไม่ใช่ของเล่นเด็ก
โอ้โหตัวเองอะเล่นเป็นเด็ก
อันนี้เบ็ดเอาไว้แกล้งพี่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 ที่ชอบเกี่ยวเบ็ด
นั่นไงจับได้หลายตัวเลยน่ะ
ต้นน้ำค่ะปิดไฟให้พี่หน่อย
เดี๋ยว ใคร ไปจับปิดไฟตรงเนี้ย
อุ้ย จ้ะปิดเลยจ้ะ เปิดเถอะจ้ะ ไม่กอยใจเจ้า
อ่ะ
พี่โม
นั่น นั่น
พี่โม พี่เอาสีชมพูไปไว้ไหนวะต้นน้ำ
พี่เมย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วมันก็ขึ้นไฟกระพริบสีเขียวแค่นี้ลองดูดิ
งั้นก็ต้องกดรหัสมอสให้รหัสมอสก่อน
มั่วแล้วนี่น่ามั่วแล้ว
นี่นะรหัสมอสฮัลโหลหนึ่งสองสามไปฉลามขึ้นบกสี่ห้าของจิ้งจกยัดไส้ไอ้แมวเจอรี่จะกระจี้หัวใจไอ้แมวตกบันไดเพราะไอ้หมาตัวนี้โอ้
อะไร มันศูนย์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 
โอ้ ไอ้แมวเจอรี่จะกระจี้หัวใจ